ปอร์เช่ประเทศไทย เปิดตัวยนตรกรรมสปอร์ตไฟฟ้าใหม่ล่าสุด The New All-Electric Macan ครั้งแรกในประเทศไทย มิสเตอร์ปีเตอร์โรเวอร์ กรรมการผู้จัดการปอร์เช่ประเทศไทย นำทีมผู้บริหารระดับสูง ร่วมกันเปิดตัวปอร์เช่มาคัน ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของปอร์เช่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ภายใต้คอนเซปต์ของงาน Keep Your Essence ที่สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างดีไซน์อันเหนือกาลเวลา และสมรรถนะอันเป็นเอกลักษณ์ของมาคัน กับผลงานศิลปะร่วมสมัย โดยทางปอร์เช่ประเทศไทยนั้น จะนำรถยนต์รุ่นใหม่นี้จัดแสดงณศูนย์การค้า ดี เอ็ม Sphere ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
วันนี้ปอร์เช่ประเทศไทยนะคะก็ได้จัดงาน The New All Electric Macan Sneak Preview ค่ะ เราได้นำ Macan ใหม่ สอง รุ่นนะคะ มาจัดแสดงในงานค่ะ นั่นคือ Macan โฟร์ และ Macan Turbo ค่ะ โดยที่มีคอนเซปต์ที่ว่า Keep Your Essence นะคะ เพราะ Porsche อยากนำเสนออัตลักษณ์และความโดดเด่นค่ะ เพราะในปัจจุบันนะคะ โลกมีการเปลี่ยนแปลงภายนอกเยอะแยะมากมาย แต่ Porsche อยากให้เราเนี่ย keep ความเป็นตัวตนของเรา เพราะนั่นคือเสน่ห์อันสูงสุดของเราค่ะ และ Macan นะคะก็จะตอบโจทย์คุณในด้านนั้นค่ะ และจุดเด่นของ The New All Electric Macan นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่านี่คือยนตรกรรมสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าที่มาในรูปแบบ เอส ยู วี ของ Porsche คันแรกนะคะ และพร้อมกับดีไซน์นะคะที่ออกแบบมาใหม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่เราอยากจะมีเป้าหมายกลุ่มใหม่ค่ะ เพราะเรานำความดีไซน์ที่มีทั้งศิลปะ สมรรถนะนะคะ แล้วก็ความเป็นวัยรุ่น แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หลากหลายประเภทให้กับท่านที่เป็นเจ้าของรถ Macan ใหม่นี้ค่ะ กระแสตอบรับของยนตรกรรมสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าของ Porsche นะคะ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยค่ะ ตั้งแต่ Taycan ที่ออกมานะคะ เพราะ Porsche พิสูจน์แล้วค่ะว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำรถพลังงานไฟฟ้า แต่ว่าเต็มไปด้วยความสปอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะได้ขับรถที่ทั้งรักโลกนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แถมยังได้ความเต็มอิ่มกับการอารมณ์ของการขับขี่อย่างเต็มพิกัดค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ Porsche ได้นำเสนอ Macan มาครบทั้งหมดทั้ง สี่ รุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Macan Base นะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ แล้วก็ Macan โฟร์ Macan โฟร์ เอส และก็ Macan Turbo ค่ะ ตอนนี้ท่านสามารถสั่งจองเป็นเจ้าของได้นะคะ และ The New All Electric Macan ใหม่นี้นะคะ พร้อมส่งมอบเดือนตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากจบงานแถลงข่าวนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านที่สนใจนะคะ ที่จะเยี่ยมชมและสัมผัส The New Macan ใหม่นี้นะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ ได้ที่ The M Sphere นะคะ ชั้น สอง โซน M Innovation ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ พร้อมสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะสำหรับท่านที่จับจอง Porsche Macan นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของภายใน สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ Porsche ประเทศไทยนะคะ ได้เตรียมสิทธิพิเศษมากมายไว้ให้กับท่านค่ะ เริ่มต้นที่บัตรชาร์จไฟนะคะ ที่ Shell Recharge ในราคาพิเศษค่ะ แล้วก็สิทธิ์การขยายการรับประกันจากโรงงาน Porsche นะคะ ท่านสามารถซื้อได้ยาวๆจนถึง สิบห้า ปีเลยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ปอร์เช่ประเทศไทยยังได้มีของขวัญสุดพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารักโลกนะคะ ที่เราสนับสนุนชุมชนชาวไทยทำ handmade ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ร่มจากปอร์เช่นะคะ และมากกว่านั้นค่ะ ทาง M-Sphere เองนะคะ ก็มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของเราด้วยค่ะ นั่นก็คือบัตร Platinum M Card นะคะ และบัตรจอดรถฟรี หนึ่ง ปีค่ะสำหรับลูกค้าที่จองรถ Porsche Macan ใหม่นะคะ ที่ The M-Sphere วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ